สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเฉลย แบบฝึกหัดที่ ห้า กันแบบฝึกหัดที่ ห้า นะครับวันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ ห้า กัน ในเรื่องของฟังก์ชัน exponential เริ่มต้นกันเลยครั้งที่แล้วเราสั่งให้ทำเป็นข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นข้อคี่ข้อที่ สอง ก็ข้อคี่เหมือนกันเห็นไหมครับแล้วข้อที่ สาม นี่ก็คือทำทั้งหมดเลย มาเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่งครับข้อที่ หนึ่งเขาถามว่า ข้อใด อ่า แป๊บหนึ่งนะ สีนี้ไม่สวยสีนี้แล้วกันเขาบอกว่า จงบอกว่าฟังก์ชันต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด เห็นไหมครับจงบอกว่าต่อไปนี้ฟังก์ชันต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดทีนี้ทบทวนกันก่อน สมการของฟังก์ชัน exponential เนี่ยจะอยู่ในรูป y เท่ากับ a ยกกำลัง x ถูกไหมครับจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เมื่อ a มีค่ามากกว่า หนึ่ง และจะเป็นฟังก์ชันลดเมื่อ a อยู่ระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่งเห็นไหมฮะ a อยู่ระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง จะเป็นฟังก์ชันลด ฉะนั้นครับเรามาลองดูตัวแรก ตัวแรก a เป็นเลข ห้า เห็นไหมครับตอนตัวแรก a เป็นเลข ห้า เลข ห้า มากกว่า หนึ่ง แน่นอน แสดงว่าข้อที่ หนึ่ง เป็นฟังก์ชันอะไร เป็นฟังก์ชัน เพิ่ม เห็นไหมครับ แค่นั้นเอง เห็นไหม ถัดมาข้อที่ สาม ครับ ข้อที่ สามเขาบอกว่า y เท่ากับ สาม ยกกำลังลบ x ทีนี้เลขยกกำลังมันติดลบ เราทำยังไงกับมันดี ก็ทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกก่อน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า รูปสมการปกติของเรานี่ครับ y เท่ากับ a ยกกำลัง x เห็นไหม ไม่ได้ a ยกกำลังลบ x นะ ฉะนั้นเลขชี้กำลังก็ต้องเปลี่ยนให้เลขชี้กำลังเป็นบวกก่อน ฉะนั้นครับ จาก y เท่ากับ สาม ยกกำลัง x อยู่ข้างบนเลขชี้กำลังเป็นลบก็ ย้ายลงมาไว้ข้างล่าง ถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลัง x แทน คราวนี้ a ก็คือเศษหนึ่งส่วนสาม ซึ่งเศษหนึ่งส่วนสามเนี่ยมันอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งเห็นไหมครับ ฉะนั้นข้อที่สองเป็นไอ้ข้อที่สามเป็นฟังก์ชัน โอ้ใหญ่ไป ฟังก์ชันลดครับ ข้อที่ห้านี่เลย สี่ส่วนสามทั้งหมดยกกำลัง x เหมือนเดิมครับ เลขยกกำลังมันติดลบก็เปลี่ยน ฉะนั้นก็จะกลายเป็นเศษสามส่วนสี่ครับ ยกกำลัง x แทน อยู่ข้างบนติดลบก็ย้ายมันลงไปไว้ข้างล่าง อยู่ข้างล่างติดลบก็ย้ายขึ้นไปไว้ข้างบนแค่นั้นเอง คิดง่ายๆ ฉะนั้นข้อนี้ครับ เศษสามส่วนสี่ตัวข้างบนมากกว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เอ่อ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน แสดงว่าผลหารของมันออกมาจะน้อยกว่าหนึ่ง ถูกไหมครับ น้อยกว่าหนึ่งก็เป็นฟังก์ชัน ลด เห็นไหมครับ ไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ ไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ ไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้ากดเครื่องคิดเลขหรือเปิดอะไรดูก็จะได้ว่าไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็มีค่าน้อยกว่าหนึ่ง เห็นไหมครับ ฉะนั้นก็ เป็นฟังก์ชันลดเหมือนกัน ถัดมาข้อที่เก้า ข้อที่เก้าเป็น a ยกกำลังสองส่วนด้วย a หนึ่งบวก a ยกกำลังสอง a ยกกำลังสองเนี่ยมันมีค่าเท่ากันอยู่แล้วถูกไหมตัวข้างล่างบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแสดงว่าตัวข้างล่างมากกว่าตัวข้างบนถูกไหมครับตัวข้างล่างมากกว่าตัวข้างบนตัวเศษตัวเศษนะตัวเศษตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเห็นไหมตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเป็นฟังก์ชันลดหารแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ถึงหนึ่งถูกไหมก็เป็นฟังก์ชันลดแค่นั้นเองอันนี้วิธีการดูง่ายๆส่วนข้อที่สองข้อที่สองนี้เป็นฟังก์ชันลดครับข้อที่หกก็เป็นฟังก์ชันลดครับส่วนข้อที่สี่กับข้อที่แปดข้อที่สิบอันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มอันนี้เพิ่มเติมให้เฉยๆโอเคไหมครับถัดมาข้อที่สองครับเขาบอกว่าจงหาค่าของฟังก์ชันที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งครับ เอฟ สาม ครับก็คือหาหาค่าของฟังก์ชัน f ที่ x เป็นสามถูกไหมฮะก็นี่ครับก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เอฟ สาม เท่ากับสองยกกำลังลบสามซึ่งสองยกกำลังลบสามมันคือเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังอ่ะเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสามซึ่งได้เป็นเศษหนึ่งส่วนแปดแค่นั้นเองเห็นไหมอันนี้คือ เอฟ สาม ถัดมาข้อที่สามครับข้อที่สามเขาอยากรู้ค่าของ เอฟ สี่ บวกกับ g ลบสองฉะนั้นครับ เอฟ สี่ เอฟ สี่ คืออะไรครับคือสองยกกำลังลบสี่บวกด้วย g ลบสองก็คือ g คืออะไรครับ g คือสามยกกำลัง x ถูกไหมฟังก์ชัน g คือสามยกกำลัง x ฉะนั้นก็ได้เป็นสามยกกำลังลบสองครับบวกกันแล้วก็เปลี่ยนให้ตัวส่วนเลขชี้กำลังของตัวส่วนเนี่ยตัวเลขชี้กำลังเนี่ยเป็นบวกก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลังสี่บวกกับหนึ่งส่วนสามยกกำลังสองซึ่งจะได้เอาใหญ่ไปดูเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องหนึ่งส่วนสองยกกำลังสี่บวกกับเศษหนึ่งส่วนสามยกกำลังสองครับซึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบหกบวกกับเศษหนึ่งส่วนเก้าซึ่งทำตัวส่วนให้เท่ากันคิดเลขแล้วจะได้เป็นยี่สิบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เห็นไหมครับอันนี้คือข้อที่สามแค่นั้นเองเห็นไหมอันนี้คือข้อที่สามก็แค่หาค่าของฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันแล้วก็เอามาบวกกันแค่นั้นเองไม่ได้ยากเลยถัดมาข้อที่ห้าครับข้อที่ห้าเขาบอกว่าเป็นค่าของฟังก์ชัน f ที่ x เป็นสามหารด้วยฟังก์ชัน g ที่ x เป็นสองฉะนั้นครับฟังก์ชัน f ที่ x เป็นสามก็คือสองยกกำลังลบสามถัดไปครับหาหารด้วยค่าของฟังก์ชัน g ที่ x เป็นสองฟังก์ชัน g คือสามยกกำลัง x ก็คือสามยกกำลังสองฉะนั้นครับจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ สอง ยกกำลังลบสามอยู่ข้างบนติดลบก็ย้ายลงมาไว้ข้างล่างก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วน สอง ยกกำลังสามคูณกับสามยกกำลังสอง ซึ่งสองยกกำลังสามเป็นเศษหนึ่งส่วน แปด สามยกกำลังสองก็คือเศษหนึ่ง เป็นส่วนกลางอันนี้ได้แปดอันนี้ได้เก้า เก้าคูณแปดก็ เจ็ดสิบสองคำตอบก็คือเศษหนึ่งส่วนเจ็ดสิบสองแค่นั้นเองครับเห็นปะมันไม่ได้ยากเลยแค่ค่อยๆหาค่าทีละค่าของฟังก์ชันทีละฟังก์ชันหาค่าทีละค่าแล้วก็ตอบแค่นั้นเอง ถัดมาข้อที่เจ็ดครับข้อที่เจ็ดเป็น composite function หรือฟังก์ชันประกอบก็คือ gof ที่ x เป็นหนึ่ง ก็หาอะไรก่อน ก็คือฟังก์ชัน g เอาฟังก์ชัน f ที่ x เป็นหนึ่งไปแทนในฟังก์ชัน g ถูกไหมครับซึ่ง จะได้เป็นสามอ่ะฟังก์ชัน f ของเราคืออะไรนะสองยกกำลังลบ x ก็จะได้เป็น สอง ยกกำลังลบหนึ่งถูกไหมครับซึ่งสองยกกำลังลบหนึ่งคือเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับ ฉะนั้นนี่ไง เอฟ หนึ่ง ก็คือสองยกกำลังลบหนึ่งถูกไหมครับซึ่งสองยกกำลังลบหนึ่งได้เศษหนึ่งส่วนสองจากนั้นเราก็เอาเศษหนึ่งส่วนสองไปแทนในฟังก์ชัน g เราก็จะได้เป็น สามยกกำลัง หนึ่งส่วนสองซึ่งสามยกกำลังหนึ่งส่วนสองเราสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปของ square root ได้ก็คือรากที่ สอง ของสามแค่นี้เองครับเห็นไหมแค่นี้เองเห็นไหมไม่ได้ยากเลยเราแค่ค่อยๆแทนค่าไปเรื่อยๆก็เสร็จแล้วถัดมาข้อสุดท้ายครับข้อที่เก้าข้อที่เก้าเขาบอกว่า จี สาม คูณกับ f ลบสอง จี สาม คือเท่าไหร่ครับ สาม ยกกำลังสามคูณกับ f ลบสองคือสองยกกำลังลบ ลบสองถูกไหมครับลบ x ก็คือ x เป็นลบสองก็คือลบลบสองฉะนั้นเราก็จะได้เป็นสาม สาม ยี่สิบเจ็ดครับคูณกับสองยกกำลังลบลบสองลบลบเป็นบวกถูกไหมครับก็จะเป็นสองยกกำลังสองซึ่งได้สี่ ยี่สิบเจ็ดคูณสี่ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดอันนี้คือคำตอบข้อที่เก้าแค่นี้เห็นไหมว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยสำหรับเรื่องของฟังก์ชัน exponential เห็นไหมครับแค่นั้นเองถัดมาข้อสุดท้ายข้อที่สามครับเขาให้เราหาค่าจงวาดกราฟของฟังก์ชัน ที่กำหนดด้วยสมการในแต่ละข้ออย่างคร่าวๆพร้อมทั้งหา โดเมนแล้วก็ range ของฟังก์ชัน ข้อที่หนึ่งครับ เลขชี้กำลังมันติดลบก่อนเลยอันดับแรกเราต้องจัดรูปสมการให้มันอยู่ในรูปของเลขชี้กำลังเป็นบวกก่อนฉะนั้นจัดรูปสมการข้อนี้ก็จะได้เป็น y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนเจ็ด ยกกำลัง x ถูกไหมครับอยู่ข้างบนเลขชี้กำลังเป็นลบก็ ย้ายลงมาไว้ข้างล่างฉะนั้น a มัน น้อยกว่าหนึ่ง อ่า a มันน้อยกว่าหนึ่งถูกไหมครับแสดงว่าเป็นฟังก์ชันลดฟังก์ชันลดก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้โอเคไหม อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เห็นไหมครับ ถูกไหม แค่นี้เอง เห็นไหมฮะ ถัดมาข้อที่สอง อ่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง โดเมนคืออะไรครับ โดเมนของข้อที่หนึ่งคืออะไร โดเมนคือค่า x x เป็นอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยถูกไหม x เป็นอะไรครับ เป็นจำนวนจริง เห็นไหม เห็นไหม x เป็นจำนวนจริง โดเมนของข้อนี้ โดเมน เป็นจำนวนจริง ส่วนเลนส์เป็นอะไรครับ จำนวนจริงบวก เห็นไหม เป็นค่าบวกเท่านั้น เป็นจำนวนจริงบวกเท่านั้น เห็นไหม ก็คือตั้งแต่นี่ใกล้ๆศูนย์ขึ้นไปเลย เห็นไหม ใกล้ๆศูนย์ขึ้นไปเลย ฉะนั้นโดเมนกับเลนส์ทุกข้อก็จะเหมือนกัน ก็คือเป็นจำนวนจริงกับจำนวนจริงบวกเหมือนกันโดยพื้นฐานนะ ถัดมาข้อนี้ครับ ข้อที่สองมีลบอยู่ข้างหน้า เห็นไหม แต่ตัวเศษข้างในตัวข้างในเป็น x ยกกำลังลบเจ็ดยกกำลังลบ x ฉะนั้นจัดรูปใหม่ก็จะได้เป็น y เท่ากับลบครับ ข้างในก็เปลี่ยนเป็นเศษหนึ่งส่วนเจ็ดทั้งหมดยกกำลัง x ถูกไหมครับ ยกกำลัง x เศษหนึ่งส่วนเจ็ด a เป็นเศษหนึ่งส่วนเจ็ด ฉะนั้นตัวฟังก์ชันก็จะเป็นลักษณะนี้ถูกไหมครับ แต่มันมีลบอยู่ข้างหน้า ก็จะเป็นลักษณะนี้แทนถูกไหม พลิก พลิกกลับเฉยๆถูกไหมครับ ฉะนั้นรูปของข้อนี้ก็จะเป็นนี่เลย รูปนี้เลย เห็นไหม แค่นี้เอง เห็นป่ะ จริงๆแล้วไม่ได้ยากเลย เห็นไหมครับ ฉะนั้นโดเมนของข้อนี้เป็นอะไร โดเมนก็ยังคงเป็นจำนวนจริง ส่วนเลนส์เป็นจำนวนจริงแหละ จำนวนจริงลบแค่นั้นเองครับ เห็นไหม แค่นั้นเอง ง่ายๆเลย ไม่ได้ยากมาก ถัดมาข้อที่สามครับ ลบเจ็ดยกกำลัง x เจ็ด ยกกำลัง x ทั้งหมดติดลบ ถูกไหมครับ ก็เจ็ดยกกำลัง x ถ้าปกติก็จะเป็นกราฟขึ้น ถูกไหมครับ ถูกไหม ถ้าไม่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า เจ็ด ยกกำลัง x ก็จะเป็นกราฟขึ้น แต่ทีนี้มันพอมันเป็นลบก็ต้องเป็นหันหัวลง ถูกไหมครับ ก็ต้องเป็นหันหัวลงแค่นั้นเอง อันนี้ก็คือได้แค่นี้แหละ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ครับ โดเมนคือยังคงเป็นจำนวนจริงเหมือนเดิม ส่วนเลนส์เป็นจำนวนจริง จำนวนจริงลบครับ แค่นั้นเอง เห็นไหม เพราะคำตอบสุดท้ายมันติดลบ เห็นไหมครับ คำตอบสุดท้ายมันจะติดลบ ถัดมาข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่ก็คิดคล้ายๆเดิมเลย เหมือนเดิมนี่ครับ สอง a เป็นสอง ถูกไหม เลขชี้กำลังจะเป็นบวกเป็นลบก็นี่ไงเป็น x ลบสาม ถูกไหมครับ ก็ส่วนใหญ่กราฟของมันก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือนี่ครับ เพิ่มขึ้นลักษณะนี้ก็เพิ่มขึ้นเหมือนเดิมไม่ต้องตกใจก็กราฟก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม เห็นไหม ถัดมาโดเมนก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม โดเมนคือ จำนวนจริงส่วน range อ่ะ range คือ จำนวนจริงบวกแค่นั้นเอง ถูกมาถัดมาข้อที่สี่ครับข้อที่สี่เฮ้ยอันนี้มีบวกสองแสดงว่ามันต้องเพิ่มขึ้นไปแสดงว่าอ่าเส้นมันก็จะอยู่เส้นนี้ถูกไหมครับเส้นเพิ่มขึ้นมาสองแล้วกันอ่ะสมมติสองอยู่ตรงนี้แล้วกันมันจะได้ไม่สูงมาก อันนี้ x y เท่ากับสอง เห็นไหมครับฉะนั้นข้อนี้ a เป็นสี่ สี่เป็นบวกฉะนั้นเป็นฟังก์ชันอะไรฟังก์ชันเพิ่มก็นี่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมอันนี้ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยแค่นั้นเองเห็นไหมอ่ะเขียนขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้เห็นไหมแค่นี้อันนี้คือในเรื่องของวาดกราฟคร่าวๆข้อนี้โดเมนก็คืออะไร โดเมนก็ยังคงเป็นจำนวนจริงอยู่ส่วน range เป็นอะไรครับ ส่วน range อยู่เป็น ตั้งแต่ไหนตั้งแต่จำนวนจริงบวกขึ้นไปไหมไม่ใช่มันเริ่มตั้งแต่ไหนครับมากกว่าสองขึ้นไปถูกไหม ก็จะเป็น y เขียนง่ายๆคือ y มากกว่าสองก็ได้เขียนไหม range คือค่าของ y y มากกว่าสองอะไรเขียนคร่าวๆก็พอเขียนไหมครับหรือจะเขียนเป็นช่วงก็จะเป็นตอบในช่วงของ สองถึง infinity เขียนไหมครับอ่ะตอบเป็นช่วงแล้วกัน อยู่ในช่วงของสองถึง infinity เขียนไหมครับนี่แต่ไม่นับรวมสองนะเพราะมันจะใกล้สองมากๆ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 แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมแค่นั้นเองครับอันนี้คือเฉลยแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่นะแบบฝึกหัดที่ห้าครับมีเท่านี้เองประมาณนี้จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากเห็นไหมครับโอเคสำหรับเฉลยแบบฝึกหัดที่ห้าก็มีประมาณนี้โอเคไหมไม่ใช่เรื่องยากส่วนใหญ่ก็เป็นแค่ เรื่องฟังก์ชันเหมือนเดิมแค่รูปของรูปสมการของมันเปลี่ยนไปเฉยๆเป็นสมการแบบ exponential โอเคไหมครับแต่เนื้อหาของมันก็ยังคงเป็นฟังก์ชันเหมือนเดิมโอเคไหมครับเปลี่ยนในเรื่องของลักษณะของสมการไป เจอกันครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ